สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้อยู่กับผมน้าเอกพาลุยครับ คลิปนี้น้าเอกพามาหว่านแหครับผม นี่ครับ แห 10 ศอก 2 เซนครึ่งนะครับทุกคน แหเดิม วันนี้เราจะมาตามล่าไอหมอคางดำนะครับทุกคน นี่ปลายของเรา หมอคางดำ มาลุ้นกันว่าจะมีไหมหมอคางดำ เป็น alien species นะทุกคน เราต้องกำจัดมันให้หมด ไปครับ จัดไป โอ้โห
โอ้โห
นกบินเป็นฝูงเลย หว่านแหสะเทือนไปถึงนกเลยอ่ะ นะมาลุ้นกัน โอ้โหโอ้โหมีดิ้นนิดๆหน่อยๆ
ลูกปลา <laughs> ลูกปลาอีกแล้วแม่
เรามาลุ้นกัน alien species หมอคางดำใช่ไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหดิ้นแรงดิ้นแรงดิ้นแรง
ใช่
อุ้ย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 
หลายตัว
อุ้ยนู่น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 ตัวใหญ่
ไหนอะอยู่ทางไหน
ทางซ้ายนี่ ไหม
เงียบกริบ
หรือว่าไปซะแล้ว โอ้โหดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ปลาอะไรวะโอ้ปลานิลเนาะตัวใหญ่อยู่ไหมวะ น่าจะอยู่นะ
น่าจะ
โอ้ยอยู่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 โอ้ยโอ้ย
อะไรอะ
ไอช่อนใหญ่
โอ้
ไอช่อนไอช่อน
โอ้ปลานิลก็ใช้สวยนั่น
โอ้ยช่อนใหญ่
ว้าว
โอ้
โอ้โห
ปัด
อันนี้ไม่ใช่ปลาหมอคางดำ
โอ้โห นี่ดิสะใจเลยดิ
โอ้โห
โอ้โห
เอาหนูใส่ในนี้โดดออกแน่นี่
เดี๋ยวไปใส่ในรัง
ไปใส่ในรังน้ำแข็ง
เนาะเดี๋ยวไปใส่รังไว้เนาะ โอเค ดูครับทุกคน นี่ อันนี้ปลานิลคางแดง
ปลานิลปลานิลไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นปลาน้ำกร่อย
เออ เดี๋ยวเรามาตามล่าเผื่อเจอเนาะ ถ้าเจอเดี๋ยวเรากำจัดมันให้หมด อุ้ย
นี่สวยมาก
นี่ ที่แน่ๆ นี่ไง สะใจเลย โอ้ จัดไปครับทุกคน เจ๋งเป้ง ตูมที่สองจะเป็นยังไง
<laughs>
จะเหมือนครั้งแรกไหม
ไม่ดิ้นเลย เงียบ ดิ้นไหม ดิ้นอยู่
ไม้แน่ๆเลย น่าจะโดนไม้อ่ะ อุ้ยอุ้ย
อะไรอะ
อุ้ย
อะไร
อุ้ย
ไม้
ไม้
ลูกปลาพันปลา
ลูกปลาพันปลา มาดู โอ้โห
เออ
จะเจอไหม ไอหมอคางดำเลยเราจะเจอไหมวันนี้
ไม่เจอหรอกส่วนมากบ่อนี่ไม่ค่อยจะมีไม่มี นั่นไง
นี่ไง นี่
ได้มาอยู่ตัวนึง สีสะ
มันเป็นหมออันนี้มันเป็นหมอสีหรือเปล่า
หมอสีมั้ง
หมอสีหรือหมอคางดำ
ไม่ใช่คางดำ
หมอสีหรือคางดำ
ไม่ใช่หมอคางดำหมอคางดำไม่ใช่แบบนี้
ใช่ ไป
แหไม่แตก
พันกันอยู่ตรงนั้นเลย โอ้เสียดายพุ่งมาทางนี้ไม่รู้ทันไหม โอ้อะไรนะ
ไม้ไหมอ่ะ อุ้ย
โอ้ปลานินปลานิน
คิดว่าปลาช่อน
ปลานินไหมยังอยู่ไหมไม่รู้โอ้อยู่
ปลานิลเหรอ
เออ
ปลาเดินไปทางนั้นไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องมาหรอกอยู่นั่นแหละโอ้ โอ้
ปลาช่อนไม่มีเหรอ
ปลาช่อนไม่โดนโดนปลานิน
ที่โดดออกไปเมื่อกี้
โอ้ หรือปลาช่อนแล้ววะ โอ้นิน <laughs> ใช้สวยใช้สวย
เดินมาทางนี้เหรอไปไม่ได้
ปลานินใช้สวยอยู่
ปลาช่อนมันหนีไปไหน
ปลาช่อนไปไหนเลยไม่รู้
ไซส์สวยอยู่นะนั่นโดด
เออ มาทางนี้มา หนู ใช้งามเลยเนี่ย
เออ
เนาะ
อืม
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ใช้สวยเลย
อืม
นินนินนิน
สวยสวยสวย
ไม่ใช่คางดำอันนี้คางแดง
คางแดง อืม
<laughs>
นี่ปลานิล
ปลานิลล้วนๆเลย มันเป็นนิลหรือหมอสี
ไม่รู้หมอสีเป็นยังไงไม่รู้ไม่เคยเห็น
<laughs> เนี่ย มันนิลหรือหมอสี
มันปลาบูน้อย
ปลาบูน้อยตัวหนึ่ง โอ้มันมาทางนี้ ต้องมาอยู่ทางนี้หวานไปทางนู้นนะ ไม่ดิ้นเลยวะ
น่าจะอยู่แถวกลางๆนู่นน่ะ
ไม่แน่นะเผื่อไม่ดิ้นไม่ดิ้นมันไม่ดิ้นทีหลัง
<laughs> ไม่มี สักกระตัว
แต่ตัวหนึ่ง
โอ้ไหนไหน
<laughs> ตัวหางแดงแป๊บเลย คางดำหรือเปล่า ดูดิ ใช่ไหมใช่คางดำไหม
ไม่รู้
<laughs>
ไม่ใช่มั้ง
คางดำจับจัดการเลย
เหมือนจะไม่ลึกเนาะ
ตรงนี้นะ
เอาเลยจะแตกไหมล่ะ
ต้องหาแหเล็กๆอ่ะ แต่ว่า8 ศอก9 ศอกอะไร ปลาหมอเนี่ย
ปลาหมอเหรอ
โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่ปลาหมอ
ถ้าแบบนั้นก็เอาดิ
ใหญ่มากเลยปลาหมอตัวนี้
ปลาหมอเลี้ยงหรือเปล่าหลุด
โอ้เผาเกลือเลยไซเนี้ย โอ้ใหญ่จริง ปลาหมอตัวเบ้อเร่อเลย แต่ไม่ใช่ปลาหมอคางดำ
ปลาหมอ
หมอไทยนี่แหละ
อันนี้น่าจะปลาหมอเขาเลี้ยงไหมอ่ะคุณ
โอ้ใหญ่มากเลย โอ้โห ดู ดู ป๊าด
โอ้อันนี้ที่แบบที่เขาขายในตลาดนั่นโลละ100นะ
โคตรปลาหมอเลย <laughs> ดูดิ
เออ
โอ้โหกี่นิ้วเนี่ย3 นิ้ว4 นิ้ว ใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่
โอ้โห
เก็บก่อน
เก็บก่อน ถ้าลงไปตรงกลางอ่ะต้องหาแหเล็กๆอ่ะ8 ศอก
น้ำมันลึก
นั่นแหละ ได้อยู่
อันนี้น้ำลึกฮะ
ใช่10 ศอกไม่ไหว น้ำลึกเกิน
ตรงนี้ลึกมากเลยนี่ลงไปเทียมอกเลยอ่ะ
ดินเหนียวนี่หว่าตรงนี้ หนืดเลย
ปลามี
ดินหนืดมากเลยอ่ะตรงเนี้ย โอ้โห
มีไหม
เหมือนจะมี
เหมือนจะมี
หรือว่าลม เหมือนจะมีว่ะ
มันจะมีตัวอะไร
เหมือนจะมีตัว
ตัวเล็กตัวใหญ่
ไม่รู้เหมือนกัน โคลนก็เต็มเลย เห็นแวบๆ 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 <laughs> นี่ปลาบู โอ้ มันมาหลบอยู่แถวนี้จริงๆ
น้ำมันลึก
ดู ปลาบู ลูกปลาบู โอ้ แล้วก็อันนี้ นี่ เรียงกันมาเลยสามตัว <laughs> เป็นไง แต่ปลาช่อนไม่โดน <laughs> ไม่รู้ไปไหนแล้วปลาช่อนก็
ไม่โดน
เก็บปลา ได้ปูดำสักตัวก็ดีนะ ปุ๊บได้ปูดำสักตัว
ปูไอ้นู้นยังไม่มีเลย เขาเรียกปูอะไรนะ ปูแสมเหรอ นั่นไง
ตัวเล็กออกไปแล้ว เจอของดี ตัวเดียว
เจอของดีตัวเดียว
เจอของดีตัวเดียว แต่ตัวเดียวเอง นี่
ยังดีอะ ได้ตัวเดียว
เนาะ ได้หนึ่งตัวก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ แหม คางลาย
<laughs>
ปลาหมอสี นี่ครับทุกคน โอ้ย ปลาหมอก็ตัวเบ้อเร่อเลย ดู
ปลาหมอ
เผาเกลือเนาะ สะใจเลยนี่ หมอนี่
ดูช่อน
ปลาช่อนยิ่งหนักเลย ดู <laughs> ตัวเบ้อเร่อ <laughs> ช่อนก็
ตัวใหญ่
สะใจเลย เนาะ ปลานิลก็ไซส์ใหญ่อยู่นะ
ไซส์สวยอยู่
เนาะ ไซส์สวยอยู่ ปลานิลก็ นี่ทุกคน ไป เดี๋ยวเสร็จจากนี่ เดี๋ยวเราไปต่อที่
เออ อันนั้น
ฮะ
อันนั้นปลาอะไรนะ
ไหน
ข้างๆ นี่
นี่เหรอ
หมอ
ปลาหมอ
อ๋อ
นั่นแหละ เสร็จจากนี้เสร็จ เดี๋ยวเราไปที่นู่นต่อไหม ไปสวนตูนนะ
โอเค
เดี๋ยวไปหว่านที่สวนตูนต่อ เผื่อได้ปลานิลปลาหมออะไรก็ว่ากันไปเนาะ ไปครับ ไป ทุกคน ผมมาเจอปลาเนี่ยครับ เต็มเลย นู่นนู่น
ปลาอะไรวะ
ขี่รถมา มาเจอ
ปลาหมอคางดำ
ไม่รู้ ปลาหมอคางดำหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลองมาดูนะ
ช่วงนี้มันระบาดหนัก
เออ หมอคางดำระบาดหนัก ไม่รู้ใช่ไหม ดูดูดูเต็มเลย
โอ้ ขึ้นเต็มเลยทุกคน
ดูดูดู เดี๋ยวลองดู ลองดู ลองดู ไปไปไป
ไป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 
ลองดู เผื่อเจอแจ็คพอต ค่อยๆ ไปเดี๋ยว เอารองเท้าก่อน
พอลงไปมันก็หนีหมดแล้ว
ลองดู ลองดู
เอาเลย
ไม่รู้ทันไหม ไม่รู้ไปมันเต็มเลย
มุดเข้าใต้นั่นก็เต็มเลย
โอ้โห ดูโคลนเต็มเลย
เอาน้ำไม่ลึกเหรอ
น้ำไม่ลึก น้ำโคตรตื้นอ่ะ
คิดว่าน้ำลึกเหรอ
เออ มุดดินหมดแล้วมั้ง
ดิ้นไหม
ไม่ดิ้นเลย ไม่รู้มันมุดดินหมดเลย เห็นมันไม่ดิ้นวะ
<laughs>
เจอไหม เจอไหม
ลูกปลาเหรอ
โอ้ ลูกปลานิล
โอ้ ไซส์สวยอยู่นั้น เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลงไป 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 ดูดิ
ไซส์สวยอยู่
สวยอยู่เหรอ
ได้
อยู่ข้างบนเมื่อกี้
เออ นั่น
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ไซส์นี้ได้อยู่
โอ้ย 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 โอ้ย
เออ หมาน หมาน อย่างน้อยได้เห็นละสองตัวได้แล้ว
โอ้โห ดู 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เออ ดู ไซส์สวย นี่อีกตัวหนึ่ง
เออ อันนั้นก็ได้อยู่
นี่ก็ไซส์สวยเลย
แต่ตัวเล็กๆ กว่านั้นปล่อยไป
ตัวเล็กๆ ก็ปล่อย คิดว่าเป็นหมอคางดำ
ไม่ใช่ ปลานิล
ปลานิลล้วนๆ นี่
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 นั่น นั่น ตัวนั้นก็ได้นี่
นี่ก็ได้นี่ ตัวนี้ก็สวยนี่ อ้าว หัวไอ้
อุ้ย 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 อยู่ไหน
นี่เนาะ อันเนี้ย ดูดิ นี่ไหม โอ้ ดู ไซส์แบบนี้ก็ไม่เอามั้ง
ไซส์นี้ไม่เอา ไซส์นี้ปล่อย
ไซส์นี้ปล่อยนะ
ให้มันโตก่อน
เออ ปล่อยก่อนเนาะ พวกนี้เนาะ
ปล่อยก่อน
ไป
เออ ตุ่มหนึ่งก็ได้
โอเค
สามตัว
ได้สามตัวอยู่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เนี่ยนะ
เอานั่นแหละ โอ้ มันอยู่รอบนอกหมด
เผื่อมันถึง โอ้ ดู อยู่ไกลอยู่
ดิ้นไหม
ไม่ดิ้นเลย
เงียบกิ๊บ
เป็นโคลนไหมอ่ะ
มุดหมดนะ มันเป็นโคลน
ส่วนมากมันจะมุดอ่ะ
โอ้ เป็นฝูง เป็นฝูงเลย
โอ้ จะเป็นฝูง
ตกปลานี่เนาะ ลงมาตกข้างล่าง ซื้อร่มมา
โอ้ ปลาขาว โอ้ย
ป้า
โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว โคลนเยอะเกิน
ไม่มีอะไร
โอ้ หมดแรงเลย
เหนื่อยตาย
โอ้ สุดยอด โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับทุกคน <coughs> ไม่ไหว โคลนเยอะเกิน ได้แค่ตูมเดียวครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม